ปกติแม่ค้าเขาดื่มน้ำบ่อยกันขนาดนี้ไหมคะ จัดกระเป๋าเราเลย500ไม่เกินใจ
รู้กันแค่นี้ รักเธอแต่ มีเขา
เฮ้ยมันมีจริงๆจริงเหรอ อยู่ตัวหนูเหรอปะเนี่ย เอาดีๆดิ มีจริงเฮ้ยจริงๆเหรอมันมาได้ยังไงอะ แล้วมันหนูเปิดหน้าต่างไว้เหรอแล้วมันเข้ามาในห้องอะ เอาดีๆดิ มันไปได้ยังไง เดี๋ยวจริงๆเหรอ มีจริงๆเหรอมันเข้ามาได้ยังไง กดตะกร้าให้หน่อย ขายของจากตรงนี้ได้ไหม กดตะกร้าให้หน่อยคือมันเข้ามาได้ยังไง ห้องหนูไม่น่ามีแมงสาบป่ะ มันบินไปที่ไหนแล้วมันจะบินไปไหนกดตะกร้าให้หน่อยกดตะกร้าให้หน่อย กดตะกร้าให้หน่อย ใครเข้ามาแล้วกดตะกร้าให้หน่อย กดตะกร้าให้หน่อย มีจริงเหรอเฮ้ยทำไมหนูไม่เห็นเลยอ่ะมีใครแคปทันแล้วส่งลง แคปส่งลงให้หนูหน่อยได้ไหม มีคนบอกอยู่ในผ้าห่มอ่ะ
ฉันอาจจะทำตัวไม่ดี
ว่าเก้าอี้มันไม่มีแล้วแหละแต่ว่าตรงอื่นมันมีไหมอ่ะ
Why you so cold? Leave me alone. Why you so cold? Leave me alone.
ผ้าชมพู มันมีจริงๆนะจริงเหรอ เห็นตอนกินน้ำ เฮ้ยจริงเหรอเข้ามาในห้องได้ยังไง มีใครแคปทันไหมอ่ะ กดตะกร้าให้หน่อยเดี๋ยวมันไม่ถึงทุกคนเร็วกดตะกร้าให้ก่อนใครเข้ามาแล้วฝากกดตะกร้าให้หน่อยคนละออเดอร์เร็วทุกคนต้องทำยอด500อีก250ออเดอร์ มันมีจริงๆชิบหายแล้วมันมาได้ยังไงอ่ะ เราเปิดหน้าต่างทิ้งไว้แน่เลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ ทุกคนคะนี่คือ
มีใครเอาลงให้ดูไหมอ่ะ มีใครแคปทันป้าจะได้เชื่อ
งานดีๆ
กดตะกร้าให้หน่อยเร็ว
แล้วก็งานที่ไม่
ผ้าชมพู
น้องๆด้วยครับเพราะว่า
เห็นหลายคนบอกว่าเห็นน่ะ
เขาค่อนข้างที่จะมีปัญหาเรื่องการ
ปัญหานี้มันมีมาตลอดเลยครับ น้องในทีมผมอะเขาเคยโดนหลอกมาก่อน คือตอนสมัยที่เขาเรียนครับ เขาอยากเรียนมากแต่ที่บ้านเขาไม่ได้มีกำลังทรัพย์จะส่งเรียนครับน้องเขาเลยต้องหาลู่ทางเพื่อที่จะแบบ หาเงินส่งตัวเองเรียนครับ
ช่วงนี้ที่ร้านรับพนักงานพาร์ทไทม์มา
ใครแกล้งฉันบอกมาเดี๋ยวนี้ มีจริงเจมูทวิตให้แล้ว
งั้นน้องเขาก็จะ
ไหนอ่ะ
การที่เขาไม่ได้มีประสบการณ์
เฮ้ยมันมีจริงๆทุกคนช่วยด้วย
ความ
ตายแล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย
ความจน เงิน100 บาทของเราอาจจะ
กลัวแมงสาบ
100 บาทของ
หนูกลัวแมงสาบมันอยู่ในห้องหนูอ่ะ
ก็ ลำบากไม่ได้
มันอยู่ไหนอ่ะ มันมีจริงๆอ่ะช่วยด้วย มันไปไหนแล้ว มันเข้ามาตั้งแต่ตอนไหนมันเข้ามาได้ยังไงอ่ะ กางเกงหนูหรือเปล่า ไม่น่ามีนะ
มึงจะ drop เลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึง
ตัวใหญ่ด้วย ทุกคนกดตะกร้าให้หน่อยเดี๋ยวมันไม่ทัน
ดูนี่นะเพื่อน โครงการ Accelerate Impact ที่ปรึกษาครับ ครับก็ต้องขอบคุณ
ไม่ชอบเลยนะ
นะครับที่ได้ให้คำปรึกษาคำแนะนำดีๆก็ตรงนี้ก็เป็นประโยชน์ครับ
ไม่ได้ต้อนรับนะไปไหนก็ไป
ขอบคุณปรึกษา
ไม่ได้ต้อนรับ
ที่เป็นกำลัง
ปิดห้องนอนแล้วค่ะปิดประตูแล้ว ห้องน้ำอยู่ไกลมาก ก็เลยคิดว่าน่าจะเข้ามาจากทางหน้าต่าง อยู่ตรงนี้เลย คลามดาว ก็แค่แมงสาบทำอะไรเราไม่ได้หรอกอย่างมากก็แค่บิน แกทำอะไรเราไม่ได้หรอกอย่างมากแกก็ทำได้แค่บินผ่านไปผ่านมาวับไปวับมาให้เราขวัญเสียแค่นั้นแหละ เจอเราฟาดตุ๊บเดียวแกอุ๊ยมันมีจริงว่ะแมงสาบ เฮ้ยมันเออว่ะ เออว่ะมันมีแมงสาบจริงๆ ทุกคนดูนะ
500ไม่เกินใจ
นี่ เนี่ย เขาไม่มีใครแกล้งหนูมันมีจริง Oh my god ไม่มีสติสตาร์ขายของเลย เออ